ท่ามกลางตลาดคริปโตขาลงวาฬจอมเจ้าเล่ห์หันกลับมาเก็บ shiba inu เข้ากระเป๋ามากกว่า 143 พันล้านตัว ในขณะที่วาฬตัวดังกล่าวได้ถือครอง MATIC และ LINK อยู่ ตามข้อมูลของ WhaleStats ที่ติดตามกระเป๋าเงินที่ใหญ่ที่สุด 100 อันดับแรกบน Ethereum และ BNB Chain และเครือข่ายอื่นๆ ข้อมูลของวาฬที่ใหญ่ที่สุดยังคงไล่เก็บ shiba inu และเทอร่าลูน่าไม่หยุด วาฬคว้า 143 พันล้านชิบะในทวิตล่าสุด บริการข้อมูลออนไลน์ของ WhaleStats รายงานว่าเมื่อวานนี้ประมาณ 17 ชั่วโมงที่แล้ว เจ้าของกระเป๋าเงินที่มีชื่อว่า Blue Whale 0073 ได้เพิ่มเงินจำนวนมากกว่า 143,334 ล้านชิบะ หรือคิดเป็นจำนวน 3,176,282 ดอลลาร์ เมื่อวันศุกร์ U-Today รายงานว่านักลงทุนคริปโตคนเดียวกันยังได้ซื้อโทเค็นชิบะมากกว่า 57,979 ล้านชิบะ อย่างไรก็ตาม ณ เวลาปัจจุบันวาฬตัวนี้ได้ถือ USDT MATIC และ LINK เป็นหลัก โดยไม่ขายชิบะทั้งหมดของเขาหรือโอนไปยังกระเป๋าเงินของคนอื่น เนื่องจากยอดคงเหลือของเขาไม่ได้แสดงการถือครองของ shiba inu ในขณะนี้ USDT เป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของนักลงทุนรายนี้ ณ เวลานี้มีการถือครองอยู่ทั้งหมด 72.18% ของพอร์ตการลงทุน ในขณะที่ MATIC และ LINK ประกอบด้วย 10.46% และ 10.82% ตามลำดับ วาฬเทอร่าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น วาฬอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโบโนโบ ได้ซื้อลูน่าจำนวน 2 ก้อน ซึ่งมีมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ การถือครองกระเป๋าเงินที่ใหญ่ที่สุดในกระเป๋าสตางค์ของเขาคือ FTX Token ซึ่งคิดเป็น 71.65% ของพอร์ตโฟลิโอมูลค่ากว่า 879.1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่เขียนชิบะอยู่ในตำแหน่งที่มีการถือครองที่ใหญ่ที่สุดด้วยมูลค่า USD และ APE เป็นโทเค็นที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดในอันดับที่ 10 อันดับแรกของสินทรัพย์ที่ถือครองโดยวาฬอีเธเรียมที่ใหญ่ที่สุด 500 ตัว ชิบะดำรงตำแหน่งที่ 7 และ APE อยู่ในจุดที่ 5 ในขณะที่ลูน่าเป็นเจ้าของจุดที่ 4 ที่มีการถือครองมากที่สุดโดยวาฬอีเธเรียม